อ้าวสวัสดีครับทุกคนอ้าวเอาแล้วโอ้โหยังไม่ทันเลยเอาแล้วอ้าว
វាអត់រឹង
เอาไม่เอาเหรอ
វាដាក់មួយអានេះដាក់មួយចង់តុនសាក់ទេអើយ
ទៅជាងខ្សែទៅអញ
ថាវារត់មិនរួចទេវាទៅទេអានេះ មិនធម្មតាដាក់ដល់ចេះបើថា តាមចេះចេះ
ตัว กองไทย จับไม่ทันเลย
អេឡាយយកកូនតូចខ្ញុំទៅផុស <laughs> ចិត្តនៅប្រទេសថៃមក
ថាមេ ទូច គេដាក់បានដែរ
យក កូនវិញ មេទូចដាក់បានដែរមើលហើយមកមេហើយមើល បាន
มือให้ นี่แน่นี่ดูเอาโอ้ยอู้เสี
អូខេប៉ុណ្ណេះ
ยงร้องโอ้โห แป๊บเดียว พันธุ์นี้เขาไอ ถ้ามันเป็น ตัวเมียเป็นสัตว์เขาแป๊บเดียวอ่ะโอ้โหสองรอบเลย
បង មកវិញ ទឹក ហូតទឹកឲ្យទៅ
พัน
មិននេះហូតទឹក
วัวตัวผู้ตัว
នេះ ហូតទឹក មេហើយ
เพศเนี่ยโอ้โหเก่งจริงๆเลย
ហូត
2 นาทีคืน2ครั้งอ่ะ
យក ទៅប៉ុណ្ណេះ
ถ้าพันนี้โอ้โหเก่งอ่ะคืนเก่งอ่ะ
អើ
ได้กี่ครั้ง 3-4 ครั้งแล้ว กล้องมาถ่ายไม่ทันเลย4เขาบอกว่า4
យក ໄວ້បងនេះ
โอ้โห เอา10ก็ได้20ก็ได้เลยเมื่อกี้ก็เห็นชัดเจนเลยไม่ได้ตัดต่อ เดี๋
លាងណា
ยวพบกันใหม่โอ้โหกองกำลังวิ่งไปเอากล้องมายังเหนื่อยๆเลยนะ
មេ មីមេកុំលាងចាអត់ដូច
<laughs> โอเคขอให้ ทุกคนกดไลค์ แล้วก็ติดตามช่อง ของเราด้วยนะ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่